ใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังหางานอยู่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรซูเม่ของเราเนี่ยไม่มั่นใจเลยกลัวว่ามันไม่ดีพอ หรือว่ากลัวที่ HR เนี่ยจะข้ามเรซูเม่ของเราหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเออว่ะรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยก็ห้ามพลาดคลิปนี้เพราะวันนี้ปุณจะเอา 3 วิธีที่ปุณใช้กับลูกค้าของ Cat Resume จริงๆ มากกว่า 25,000 ฉบับเนี่ยมาฝากทุกคนกัน ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเรซูเม่ของทุกคนเนี่ยมากยิ่งขึ้นเนาะยังไงก็อย่าลืมกด save คลิปนี้ด้วยนะ หนึ่งก็คือใช้ภาษาที่แสดงถึงความสามารถอย่างมืออาชีพ คือหยุดใช้คำเบลอๆหรือคำกว้างๆ อย่างเช่น มีประสบการณ์ใน หรือทำงานเกี่ยวกับจุดๆ อันนี้มันดูเชยไปแล้วเนาะ ให้เราเนี่ยใช้ภาษาหรืออะไรที่มันแสดงถึงความชัดเจนในความสามารถของเรา ก็คือใช้ตัวเลขเข้าไปช่วยให้มันดูชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น 2 เริ่มต้นด้วยจุดแข็งที่ชัดเจนที่สุด คือเรซูเม่ที่มันดูทั่วๆไป หรือมันมีข้อมูลที่แบบไม่ได้หวือหวา เราก็จะดูไม่แตกต่างจากคนอื่น HR จะมองไม่เห็นว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไร แต่ถ้าเราเปิดด้วย professional summary ที่แสดงถึงคุณค่าของเราตั้งแต่บรรทัดแรกเนี่ย มันก็จะแสดงให้เห็นว่าทำไม HR เนี่ยเขาถึงต้องเลือกเรา มันโคตรเจ๋งเลยทุกคน แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องเขียนยังไงเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างของ Cat Resume ที่เขียนให้กับลูกค้านะ และ 3 ปรับเรซูเม่ให้เหมาะกับงานที่สมัคร คือปุณเห็นเยอะมากก็คือใช้เรซูเม่เดิมสมัครทุกงาน หรือเรซูเม่แผ่นเดียวเนี่ยสมัครหว่านทุกที่ไปเลย อันเนี้ยมันจะทำให้เราดูไม่ตรงความต้องการของเขาเลยมันไม่ match กันปุณแนะนำอยู่เสมอก็คือปรับแต่งเรซูเม่ของเราเนี่ยให้เหมาะกับงานที่สมัคร โดยใช้ keyword จาก job post หรือ job description ปรับประสบการณ์ให้สอดคล้องกับงานที่จะมาสมัคร แล้วก็โชว์ผลงานที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดทำให้ HR เห็นไปเลยว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับงานนี้จริงๆ และนี่ก็คือ 3 เทคนิคที่เพิ่มความมั่นใจให้กับเรซูเม่ของเราเนี่ยดูโปรตั้งแต่บรรทัดแรก แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความมั่นใจให้มากกว่านี้ ตอนนี้ Cat Resume มี checklist เรซูเม่แจกฟรีใครสนใจพิมพ์ว่า CRF ได้เลย